สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Good morning lady and gentlemen the boy and the girl and กระเทยค่ะ สวัสดีค่ะ ลิลลี่ค่ะ
สวัสดีครับ เป็นต่อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่มีคนติดตามมากที่สุดในประเทศไทยครับ The Mask Singer หน้ากากประกันครับ
ประกาศประกัน เชิญพบกับคณะกรรมการท่านแรก ครูอ้วนสีค่ะ คนต่อไปซาร่าจังค่ะ และคนสุดท้ายตักไม่ลีลาค่ะ
ผมขอเชิญพบกับหน้ากากนักร้องคนที่หนึ่ง หน้ากากไฮโซครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหน้ากากไฮโซค่ะ พูดถึงความรวยฉันแล้ว ใครๆก็ต้องสยบให้กับฉัน เพราะว่าฉันสวยและรวยมากเลยค่ะ เอ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมฉันถึงสวยและรวยอย่างนี้ ก็เพราะว่าฉันมีการวางแผนชีวิตที่ดีไงล่ะคะ นั่นก็คือการทำประกันไงคะ ทำประกันจากพรบ พรบคืออะไร รู้กันไหมคะ พรบคือการทำประกันรถตามพระราชบัญญัติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ วันนี้ฉันจะร้องเพลงให้เต็มที่เพื่อให้เป็นที่หนึ่งของ The Mask Singer หน้ากากประกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปขอพบกับนักร้องคนที่สองได้แก่ หน้ากากผีขนุนค่ะ
ขอเสียงโห่ด้วยครับ
กระผมหน้ากากผีขนอนครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องทำประกันตามพรบในปัจจุบัน ถ้าไม่ทำถือว่าเชยนะครับ พรบมีสองแบบ มีแบบบังคับและแบบสมัครใจ กระผมอยากให้ทุกท่านทำครับ บังคับเหมือนกระผมตอนนี้แหละครับ กระผมไม่ค่อยสนใจเรื่องทำประกันสักเท่าไหร่ จนกระผมได้เกิดอุบัติเหตุและได้รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลก็หลายเดือน วันนี้กระผมอยากให้ทุกๆท่านทำประกันตามพรบเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงภัย วันนี้กระผมจะมาร้องเพลงให้เต็มที่นะครับ เพื่อจะได้เงินไปเสริมความหล่อของกระผม ขอบคุณครับ
เพลงแรกมาจากหน้ากากไฮโซ ได้แก่เพลงพรบประกันภัยครับ
คุ้มครองความประสบเหตุจากรถอุบัติเหตุบาดเจ็บช่วยค่ารักษา หากเสียชีวิตขึ้นมา ทายาทนั้นนาเป็นผู้รับผลประโยชน์ คุ้มครองความประสบเหตุจากรถอุบัติเหตุบาดเจ็บช่วยค่ารักษา หากเสียชีวิตขึ้นมา ทายาทนั้นนาเป็นผู้รับผลประโยชน์ ออกเดินทางท่องไปบนถนน ทั้งรถและคนสับสนวุ่นวาย ทุกทุกๆคนขับขี่ไปยังจุดหมาย แต่รถคู่กายต้องทำพรบพรบคุ้มครองความประสบเหตุจากรถอุบัติเหตุบาดเจ็บช่วยค่ารักษา หากเสียชีวิตขึ้นมา ทายาทนั้นนาเป็นผู้รับผลประโยชน์
เพลงต่อไปจากหน้ากากผีขนุนคือเพลง เสี่ยงมากก็จ่ายมากหน่อย เสี่ยงน้อยก็จ่ายน้อยหน่อย ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เสี่ยงมากก็จ่ายมากหน่อย เสี่ยงน้อยก็จ่ายน้อยหน่อย เสี่ยงมากก็จ่ายมากหน่อย เสี่ยงน้อยก็จ่ายน้อยหน่อย ความไม่แน่นอน ทุกช่วงตอนของชีวิต เจ็บป่วยหรือตายก็เพราะพรหมลิขิต ชีวิตอยู่บนความไม่แน่นอน มีกินมีใช้แค่เพียงผ่อน เก็บออมเงินทองเข้าไว้ ทำประกันเพราะความมั่นใจ เก็บเก็บไปมีวินัยแน่นอน เสี่ยงม มากก็จ่ายมากหน่อย เสี่ยงน้อยก็จ่ายน้อยหน่อย เสี่ยงมากก็จ่ายมากหน่อย เสี่ยงน้อยก็จ่ายน้อยหน่อย
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญกรรมการทั้งสามท่านได้ถามตอบกับนักร้องนะครับ คนละหนึ่งนาที เริ่มจากหน้ากากไฮโซครับ
ขอบคุณค่ะคุณต่อ ขอคำถามค่ะกรรมการ
คุณหน้ากากไฮโลคะ เอ้ย คุณหน้ากากไฮโซคะพรบคืออะไรคะ
เอ่มดิฉันคิดว่าดิฉันบอกก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
โอ้ยบอกมาเถอะค่ะ
อ๋อ พรบคือการทำประกันพระราชบัญญัติรถ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
รู้จักประกันชีวิตไหมคะ
อืม รู้ค่ะ
คืออะไรคะ
เอ่ม คือการสัญญากันระหว่างผู้ขายประกันกับผู้ซื้อประกัน หากประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิต ก็จะได้รับเงินคืนจำนวนหนึ่งค่ะ
ชนิดของประกันมีอะไรบ้างคะ
อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ
แล้วมีอะไรล่ะคะ
มีแบบชั่วระยะเวลา แบบออมทรัพย์ แบบบำนาญ แบบควบลงทุน แล้วก็แบบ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 หมดละค่ะ
คุณหน้ากากไฮโซคะ คุณเคยประสบอุบัติเหตุบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วคุณหน้ากากไฮโซคิดว่าฉันสวยไหมคะ
อืม สวยค่ะ แต่น้อยกว่าดิฉันค่ะ
แล้ว
หมดเวลาครับ
ต่อไปเชิญกรรมการถามคำถามหน้ากากผีขนุนได้เลยค่ะ
คุณหน้ากากผีคะ คุณรู้ไหมว่าทำไมต้องทำประกันตามพรบ
ขอคำถามด้วยครับ
คุณหน้ากากผีคะ คุณรู้ไหมว่าทำไมต้องทำประกันตามพรบ
อืมไม่ทำตำรวจก็จับสิครับ
สาระค่ะ
อืมเพราะกฎหมายบังคับให้ทำครับ
คุณเคยทำประกันไหมคะ
อืมก็คิดจะทำอยู่นะ
รถอะไรบ้างต้องทำประกัน
อืมรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกทองรถที่สะพานรถลงสะพานรถกระตุกกระตุกกระตุก
คุณคิดว่าหน้าคุณหล่อไหมคะ
อืม ก็หล่อนะครับ
ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณหล่อ
มั่นหน้าไง
แล้ว
หมดเวลาครับ ต่อไปเป็นการตัดสินจากคณะกรรมการทั้งสามท่าน ขอเสียงโหวตด้วยครับ
ครูอ้นขอให้หน้ากากผีขนุนค่ะ
ซาร่าจังขอให้ ให้ ให้
หน้ากากไฮโซค่ะ
ดิฉันขอให้เอ๊ะหน้ากากอะไรดีวะ อ๋อ ขอให้หน้ากากผีขนุนค่ะ
ผู้ชนะในวันนี้นะครับ คือหน้ากากผีขนุนครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เสี่ยงมากก็จ่ายมากหน่อย เสี่ยงน้อยก็จ่ายน้อยหน่อย เสี่ยงมากก็จ่ายมากหน่อย เสี่ยงน้อยก็จ่ายน้อยหน่อย ความไม่แน่นอน ทุกช่วงตอนของชีวิต เจ็บป่วยหรือตายก็เพราะพรหมลิขิตชีวิตอยู่บนความไม่แน่นอน